เข้าจุดกลับตัวแบบยังไงไม่ให้พลาดบ่อยๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดย คอร์สระบบเทรดยาวกำไรอย่างยั่งยืนด้วยกราฟเปล่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมัด Vacatrader นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับคอมเมนต์หนึ่งใน YouTube นะครับ ที่ว่าผมเทรดยังพลาดอยู่เลยครับ เราจะหาจุดกลับตัวยังไงได้บ้างครับ เพราะเวลาเข้าโซนกลับตัวทีไรโดนหลอกทุกที อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟจริงกันนะครับ ว่าเราต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับผม ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าผมจะดูว่าจะเล่นกลับตัวนะครับ เทรนด์กลับตัวเนี่ย จะดูยังไงนะครับ กลับตัวเนี่ย ข้อแรกผมจะใช้แนวรับแนวต้านที่ใหญ่นะครับ ที่ใหญ่หมายถึงว่า สี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ เรามาดูว่าจังหวะ สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับ มันเกิดเพราะอะไรนะครับ มันเกิดเพราะอะไร ตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ เอาทุกการกลับตัวเนาะ เรามาดูกันนะครับ อ่ะ ตรงเนี้ย เรามาดูว่าแนวรับแนวต้านใหญ่คืออะไรนะครับ แนวรับแนวต้านใหญ่ก็มันจะใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับจุด low ของ day ถูกไหม จุด low ของ day จุด low ของ day แล้วก็จุด เอ่อ จุดนี้นะครับ แนวต้านนี้นะครับ แล้วก่อนที่มันจะลง เราต้องมีแท่ง confirm ทุกครั้ง แท่ง confirm หมายถึงว่าอะไรนะครับ เราจะมีแท่งที่ถ้าเป็นขาลงมันก็ต้องทำ low ใช่ไหม ทำ low กับทำ high ที่ต่ำลงถูกไหมครับ อ่า ตอนเนี้ยมันไม่ทำ low ก่อน แต่มันทำ high ต่ำลงแล้ว อ่า นี้สันนิษฐานได้ว่าเราสามารถ sell ได้นะครับ ในกรณีที่มันขึ้นมาตลอดอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดทำ high ที่ต่ำนะครับ จะ sell จังหวะไหน หนึ่ง sell ที่ neckline ก็ได้นะครับ neckline ตรงนี้นะครับ neckline นะครับ แล้วมันจะลงยาวเลยเห็นไหม เรามีแท่ง confirm ก่อนว่า low เนี่ย เอ้ย high มันต่ำลงนะครับ confirm ทีหนึ่งก่อน แล้วทะลุ neckline ค่อย sell นี่ก็ได้นะครับ ในการดูว่ากลับตัวจริงไหมนะครับ ถ้าเรา sell ทันทีตรงแนวรับแนวต้าน ก็มีหลายครั้งแล้วที่มันหลอกถูกไหมครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ยิ่ง time frame เล็กยิ่งหลอกง่ายนะครับ มาดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ยิ่งหลอกยิ่งชัวร์มากกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มัน มันอยู่ที่ เดี๋ยวผมดู ตรงนี้มีแนวรับแนวต้านไหม มันก็ประมาณนี้เห็นไหม มันก็ชนเยอะอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราเห็นแล้วว่าดูที่ time frame เล็ก เห็นแล้วว่ามันเป็นจุดที่ชนแล้วไม่ผ่านสักทีนะครับ เราก็สามารถทยอย buy ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ ก็คือว่ามันเริ่มยก ยก low ขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม กรณีขาลงเนี่ย แล้วจะขึ้นเนี่ย มันจะยก low กรณีขาขึ้นมาลงเนี่ย มันจะทำ high ที่ต่ำลงนะครับ พอยก low นะครับ ปุ๊บ ตอนแรกมันมีแท่งนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ทำยอด แล้วมันก็ลงมาใหม่นะครับ แต่ low มันยกขึ้นใช่ไหมครับ แล้วมันทะลุตรงนี้ เขาเรียกว่า neckline นะครับ neckline ทะลุ neckline ปุ๊บ ก็มีโอกาสที่จะ buy ได้นะครับ buy ตรงนี้ทะลุ neckline เหมือนกับตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ขาลงนะครับ สี่ชั่วโมง ชนแนวนี้นะครับ แนวนี้ แนวสี่ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอจะลงปุ๊บ เราดู high ที่ต่ำลงนะครับ high ที่ต่ำลง แล้วทะลุ neckline คือตรงนี้ neckline ก็ sell ก็ได้นะครับ นี่คือการดูด้วยแนวรับแนวต้านและแท่ง confirm นะครับ แท่ง confirm ก็คือถ้าเกิดสรุปง่ายๆเลยคืออ่าถ้าจะ sell ก็คือต้องรอ high ที่ต่ำลงและทะลุ neckline ถ้าจะ buy รอ low ที่ยกขึ้นและทะลุ neckline นี่คือหลักการแนวรับแนวต้านนะครับ ใช้แนวรับแนวต้าน สี่ ชั่วโมงขึ้นไป จะมีโอกาสเสียน้อยกว่านะครับ โอเค อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าจุดกลับตัวเนี่ย ผมจะต้องดูให้ละเอียดว่ามันมีชน trend line หรือเปล่านะครับ ชน trend line หมายถึงแบบนี้นะครับ หรือถ้าชน trend line เนี่ย แน่นอนมันต้องมี low กรณีนี้เราจะ buy มันต้องมี low หนึ่งที่หนึ่งก่อน low low ตรง low ที่หนึ่งตรงนี้ แล้วเราถึงตี trend line ได้ถูกไหม แล้วเราค่อยมาเข้าตรงนี้ นี่คือ low low ที่เราสามารถดูได้ว่าเวลามันชน trend line เนี่ย แล้วเราจะดูว่ามันจะเข้าได้หรือไม่นะครับ กรณีนี้มันชน trend line นะครับ อันนี้ไม่มี neckline อะไรเลยนะครับ ขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าให้ดูว่ามันชน trend line แล้วมันจะมีแท่งกลับตัวนะครับ ในกรณีนี้เราตีแบบขาขึ้นเนาะ ในกรณีกรณีนี้เราตีขาลงนะครับ ตอนแรก อ่ะ พอมี high ตรงนี้แล้วเราก็ตีได้ แต่มันค่อนข้างไม่ตรงนะครับ แต่ว่า พอมันอยู่โซนบริเวณนี้ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เพราะมันก็เหมือนกับเป็น high ที่สามที่เราสามารถ เอ่อ เข้าออเดอร์ได้นะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ เห็นไหม ก็เหมือนกันเลยนะครับ พอ เวลานะครับ มันจะลง มันต้องทำ high ที่ต่ำลงนะครับ เราอาจจะต้องดู time frame เล็กลงนะครับ หนึ่งชั่วโมง หรือว่า สามสิบ นาทีเนี่ยครับ ผมจะชอบใช้สอง สอง time frame นี้นะครับ แล้วทะลุ neckline เมื่อไหร่ ค่อย sell คล้ายๆเมื่อกี้เลยแนวรับแนวต้านนะครับ แต่นี้คือ ดูตรง trend line นะครับ trend line อย่างเดียวไม่พอ มันจะมีจังหวะ sideway หรือเรียกเรียกทีนึงว่าสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ย ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้สี่ชั่วโมงในการตีสามเหลี่ยมนะครับ มันจะค่อนข้างชัวร์กว่า เห็นไหมครับ สามเหลี่ยม ถ้าสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย เวลามัน ตอนแรกมันชนใช่ไหมอ่ะตอนแรกเราตี trend line แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เรารู้มัน sideway sideway รู้ได้ไง ตอนที่มันขึ้นมาใช่ไหมถ้าเกิดเป็นขาขึ้นมันต้องทำ high ที่สูงขึ้น แต่ high นี้กลับต่ำลงแล้วมันลงลงมาใช่ไหมครับ เราสามารถรู้ได้ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยมันเป็น sideway แล้วนะ มันไม่ทำ higher high หรือมันไม่ทำ lower low ที่มันเป็นเทรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรารู้ว่าจังหวะเนี้ย มันชนแล้วนะครับ ชนแล้วทำให้ high ต่ำลงทำให้เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย เราตีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าตรงเนี้ย ถ้ามันมาชนตรงเนี้ย มันต้องเด้งแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องดูสามเหลี่ยมให้ละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหม มันได้ทำ ไอ้นี้มันค่อนข้างไม่ชัดเจน แต่ว่ามัน ขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็ทำ low ที่สูงขึ้นนะครับ พอทำ low ที่สูงขึ้น แล้วมีแท่งกลับตัวค่อย buy buy จุดไหน buy จุดนี้นะครับ ก็ได้นะครับทำกำไรสั้นๆได้นะครับ โอเค นี่สำหรับ ชน trend line และเป็นสามเหลี่ยมนะครับ อย่างที่สามเลย คนที่ชอบเล่นกลับตัวมักจะใช้ เอส ที โอ ถูกไหม เอส ที โอ อ่ะ ผมจะใช้ให้ดูนะครับ เอส ที โอ เนี่ย ใช้ดีก็ต่อเมื่อเป็นเทรนด์นะครับ เป็นเทรนด์แล้วใช้ยังไงนะครับ เรานะครับจะไม่ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ buy ตรง แปดสิบ นะครับ หรือ sell ตรง ยี่สิบ นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะมันมีโอกาสกลับตัวไงครับ มันมีโอกาสกลับตัว ถ้าเรา buy ตรง แปดสิบ แน่นอนมันเป็นเทรนด์อ่ะ กรณีอย่างนี้มันเป็นเทรนด์นะครับ มันลงไปถึง ยี่สิบ เรา sell อ่ะ มันก็มีโอกาสลงครับ มีโอกาสลงเยอะด้วยนะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากลับกัน เราเอา เราดูเทรนด์ให้เป็นนะครับ ดูเทรนด์ให้เป็น สมมติเทรนด์ตอนนี้เป็นเทรนด์ขาลงนะครับ เป็นเทรนด์ขาลง แล้วเราค่อย sell ตอน แปดสิบ จะ จะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ จังหวะ buy ก็ buy ตอน ยี่สิบ buy ตอน ยี่สิบ มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ และ run trend ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอส ที โอ นะครับ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหม ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ แน่นอนจุดเข้าก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้านะครับ ก็ดูที่ time frame เล็กลงและยก low อันนี้ยก low นะครับ อันนี้ อ่า high ต่ำลงนะครับ นี้ high ทำต่ำลงนะครับ แล้วทะลุ neckline นะครับ ทะลุเล็ก neckline ค่อย sell นะครับ แล้ว stop loss ข้างบนนะครับ อันนี้ก็ stop loss ข้างล่างนะครับ นี่คือการเทรดแบบจุดกลับตัวแบบมีชั้นเชิงนะครับ ไม่ได้เข้ามั่วนะครับ มี สาม แบบนะครับ ลองไปทบทวนดูนะครับ สาม แบบที่ผมให้ดูนะครับ เออก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเทรดแบบกลับตัวนะครับ ผม ผมแนะนำให้กับเทรนเอ่อเทรดแบบกลับตัวแบบแบบยังเป็นเทรนด์นะครับ จะดีที่สุด ยังเป็นเทรนด์หมายถึงว่า เออเนี่ย เทรนด์ขาลงนะ แต่ว่ามันขึ้นมาแล้วกลับตัวเพื่อให้ลงต่อจะดีกว่าที่เราจะสวนเทรนด์ลงเลยแล้วเรารอ buy อย่างเดียวนะครับ รอ buy อย่างเดียวเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนลากไปได้เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นสวนเทรนด์แบบนั้นมันค่อนข้างเสี่ยง เอาสวนเทรนด์แบบยังเป็นเทรนด์อยู่ดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆที่เป็นนักเทรดด้วยกันดูด้วยนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเขานะครับ สามารถให้เขามีรายได้นะครับ ไม่หลงในการเทรดแล้วนะครับ โอเควันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกช่องทางในการติดตามผมนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ของผมนะครับ ก็คือ vacatrader dot com นะครับ v a c a t r a d e r dot com นะครับ ก็พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับ ก็เว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ Forex นะครับล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเราจะมีทั้งบทความนะครับ อันแรกคือบทความนะครับ บทความก็จะใครที่ชอบอ่านบทความเกี่ยวกับการเทรดนะครับ เกี่ยวกับ mindset ต่างๆเนี่ย แนะนำหน้านี้นะครับ บทความคลิกตรงนี้นะครับ เครื่องมือช่วยเทรดนะครับ เครื่องมือช่วยเทรดอ่ากดไปปุ๊บก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น indicator นะครับ indicator ที่ผมแจกหรือเอ่อที่ช่วยในการเทรดของคุณนะครับ ผมจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆครับในนี้นะครับ และก็ทิปเทคนิคในการเทรดอ่านี้จะเป็นเทคนิคในการเทรด เป็นระบบเทรดที่จากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะเลยท่านสามารถมาดูได้ว่าเทคนิคไหนเหมาะกับท่านนะครับ ซึ่งฟรีหมดเลยนะครับ มีหน้าหลายหน้าเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ และก็ตรงนี้วิเคราะห์กราฟนะครับ วิเคราะห์กราฟก็เป็นการวิเคราะห์กราฟ ส่วนใหญ่จะเป็นวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับ ผมจะทำวิเคราะห์กราฟทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟสัปดาห์ถัดไปนะครับ แล้วตรงนี้มือใหม่หัดเทรด ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย หรือยังไม่กำไรใน Forex นะครับ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับมือใหม่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ Price Action หรือว่า Dow Theory นะครับ ซึ่งผมก็จะอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องสมุด Forex หมายถึง ตรงนี้จะเป็นหนังสือนะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆนะครับ กดเข้าไปก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเลยนะครับ เข้าเครื่องของท่านเลยนะครับ เนื้อหาน่ารู้ Forex อ่าไอ้นี้มีหลายอย่างเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ใครชอบอ่านก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดตรงนี้แล้วมันจะขยายแบบนี้นะครับ Indicator อ่า จะบอกคร่าวๆว่าใช้ยังไงนะครับ เว็บไซต์ช่วยวิเคราะห์เนี่ยครับ Forex Broker อันนี้ก็เป็นการรีวิวโบรกเกอร์เนาะ ถ้ามีโบรกเกอร์ไหนเนี่ยที่ให้ผมมารีวิว ผมก็จะรีวิวนะครับ ส่วนเกี่ยวกับเราก็ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ช่องการติดต่อ โอเคก็ฝากไว้นะครับสำหรับเว็บไซต์ของผมนะครับ ซึ่งมาเว็บเดียวเนี่ยท่านสามารถได้เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการเทรด Forex ได้เยอะเลยนะครับ โอเคไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนครับผม
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดย คอร์สระบบเทรดยาวกำไรอย่างยั่งยืนด้วยกราฟเปล่า